สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนัชชากลมเกลี้ยง เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับห้า วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ระบบนิเวศ เสนอโดยอาจารย์ธนชัยตาภาค่ะ ระบบนิเวศ คือ การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตในหนึ่งหน่วยพื้นที่ ซึ่งก่อให้เกิดความสัมพันธ์ต่อสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และปฏิสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อม เกิดจากการถ่ายทอดพลังงาน และการหมุนเวียนของสสารจากธรรมชาติต่างๆ องค์ประกอบของระบบนิเวศมีอะไรบ้าง ระบบนิเวศมีองค์ประกอบสองส่วนได้แก่ หนึ่ง องค์ประกอบทางชีวภาพ คือ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น พืช สัตว์ มนุษย์ เห็ด รา จุลินทรีย์ เป็นต้น ระบบนิเวศแบ่งออกเป็นสามระบบดังนี้ หนึ่ง ผู้ผลิต สอง ผู้บริโภค สาม ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ สอง องค์ประกอบทางกายภาพ คือ สิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น ดิน น้ำ แสง อุณหภูมิ เป็นต้น สายใยอาหาร คือ ห่วงโซ่อาหารที่ทับซ้อนกันหลาย ๆ ชุด ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานในรูปอาหารระหว่างสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อน จึงเกิดห่วงโซ่อาหารเชื่อมโยงกัน คล้ายใยแมงมุมนั่นเองค่ะ